สวัสดีครับสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเครื่องบันทึกให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อได้รับไฟล์ที่เราส่งไปให้ทาง ไลน์ แล้วนะครับ ให้ทำการเซฟตรงนี้ครับ เลือกตำแหน่งที่เราจะเซฟนะครับ เรา ในที่นี้ผมเลือกเป็นตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ชื่อ delete ผมก็เซฟเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไป Open Folder ที่เราเซฟไว้นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip แบบนี้ ให้เราคลิกขวาตรงตรงไฟล์นี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์ลงที่นี่ หลังจากนั้นเราก็จะได้ไฟล์นี้มา ชื่อด้านหน้าจะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจนะครับ ไปดูด้านหลังเนี่ยให้มันเป็น .bin แล้วกัน เป็นอันถูกต้อง ให้เราคลิกขวา ให้เราคลิกขวาที่ไฟล์นี้ครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ Copy ครับ เอาไปใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะแล้วก็คลิกขวาวางนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราถอดแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ เอาไปเสียบที่หลังเครื่องบันทึกนะครับ
นำแฟลชไดรฟ์ที่ Copy ไฟล์มาเมื่อสักครู่นะครับนำมาเสียบในช่อง USB นะครับ ช่อง USB จะมี สอง ช่องนะครับ ให้ลูกค้าเสียบด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่หน้าจอทีวีนะครับ
เมื่อมาที่หน้าจอนะครับ ก็ให้เรากดคลิกขวานะครับ คลิกเมาส์คลิกขวาเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่า main menu ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเมนูหลักนะครับ คลิกเข้าไปเลย เราก็จะเข้ามาสู่เมนูนี้ ไปดูด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Advanced นะครับ คลิกเข้าไปเลย โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราคลิกต่อไปที่คำว่า Upgrade ครับ ตรงนี้ครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาดูเมนูตรงข้างบนนี้นะครับ จะมีข้อมูลขึ้นมาที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดครับ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้เครื่องก็จะเริ่มทำการอัปเกรดนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะเครื่องนี้อัปเกรดไปแล้ว เมื่ออัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะสามารถใช้งานตัวเครื่องบันทึกได้ต่อเลยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ทดลองดูได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถทำเองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็โทรสอบถามทางเราได้ที่เบอร์ติดต่อด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าสะดวกที่สุดเลยก็แอดไลน์แล้วก็ถ่ายคลิปสั้นๆมาให้เราว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ